เรียกป๊าป๊าก่อน
กินแล้วไม่กินไม่กิน
ไหนเรียกป๊าป๊าก่อนเร็ว
เออ
ไหนเรียกป๊าป๊า
เรียกป้าป้านี่
ป๊าป๊า
<laughs>
คิดถึงป๊าป๊าไหมจุ๊บปากป๊าป๊าหน่อยเร็ว
จุ๊บบายป้าป้าด้วยเลย ไหนจุ๊บบายยังไง จุ๊บบาย จุ๊บบายก่อนอ๋อสวัสดีค่ะจุ๊บบายด้วย
อ๋อสวัสดีค่ะเก่งเก่ง
<laughs> เก่งค่ะลูก
เก่งแล้วตบมือหน่อย
Jaylynn
เอ๊ะเก่งจังเลย
Jaylynn กงก็อยู่ด้วยคงไม่มีใครพูดด้วยแล้วทีนี้ <laughs> ไอ้น้อง
กงกงกงเห็นไหมไอ้กง
น้องจ๋า น้อง จ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้โหย
กงก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ
ดีค่ะดีค่ะเร็วดีค่ะ แบบนี้ก็ได้จั่วจั่วจั่วเออดีค่ะโอ้เก่งโอ้ยเก่งมากเลยลูก
อ่าสวัสดีค่ะเก่งลูก
นี่ดูแล้ว
ไหนเดี๋ยวนี้จั่วจั่วจั่ว
เก่งจังเลยน้องเก่งจังเลย
ทำจั่วจั่วให้แม่เท่าหน่อยเร็ว ทำจั่วจั่วเร็วจั่วจั่ว
น้องซนกับแม่เท่าไหมคะ ซนไหม
หมุนหมุน
บอกป้าป้าเลยน้องคนไหม
น้องซนไหมน้อง
ไม่กินนิ้ว
ไปรื้อหม้อไหมหม้อหลังบ้านไปรื้อยัง
คุยกับกงนู้น เห็นไหม
ไปรื้อบ้านแม่เท่ายังวันนี้
เห็นไหม
อ่ากินนิ้วสิคะลูก <laughs> ยิ้ม <laughs> ดูเออ